เปิดพระเอกข้างกายจ๊ะนงผณีหลังเลิกแจ็คธนพลโผล่ดามใจทันทีที่โสด อุ๊ยจ๊ะนงผณีเพิ่งจบรักเจ็ดปีแฟนนักร้องล่าสุดหนุ่มสุดฮอตโผล่เช็ดน้ำตาให้งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เช่นน่ารักค่ะสวยเลือกได้ใหม่เหอะใหม่นะน่ารักทำเอาแฟนคลับถึงกับตกใจไม่น้อยเมื่อนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยได้ออกมาโพสต์ประกาศจบรักมาราธอนกว่าเจ็ดปีกับแฟนหนุ่มแจ็คธนพล ลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้องที่ดีต่อกันโดยยืนยันว่าเป็นการจบรักด้วยดีไม่มีมือที่สามและเหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอดที่เราคบกันล่าสุดอินสตาแกรมได้เผยคลิปของจ๊ะกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างป้องณวัฒน์ขณะกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งทางป้องได้หยิบทิชชู่มาเช็ดน้ำตาให้กับจ๊ะพร้อมกับพูดว่าไม่เศร้านะไม่ต้องเศร้านะทางจ๊ะก็แซวขำๆกลับไปว่าไม่เคยมีคำว่าเออหนูสู้ๆนะหนูสู้ๆนะช้ำตลอดงานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เช่นน่ารักค่ะสวยเลือกได้ใหม่เหอะรักนะน่ารักเป็นคลิปที่มีแต่ความน่ารักจริงๆเป็นการปลอบน้องสาวฉบับของพระเอกหนุ่มใช่ไหมคะเนี่ยน่าเอ็นดูมากเลยทางนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับสาวจ๊ะด้วยนะคะ